สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งสี่ท่าน พี่สมพร พี่ชูชีพป้าวอ แล้วก็พี่แอลนะคะ ซึ่งพี่ทั้งสี่ท่านเนี่ยเป็น ข้าราชการที่ดีงามงดงามนะคะ สมความภาคภูมิใจของวงการสาธารณสุขไทยอำเภอโนนสูงนะคะ ถ้าจะบรรยายอีกมากมายนะคะ ก็คงจะขอในวาระนี้ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก และบารมีของหลวงปู่พรหมสอนรอดวัดบ้านไผ่คุณย่าโม ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองพี่ๆทุกคนให้มีความสุขและใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขตลอดไปค่ะ
คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลยไม่เคยจะหว นมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลมเจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ
สวัสดีค่ะ น้องๆบ้านไผ่ รักและคิดถึงค่ะ